วันนี้ก็ขอแนะนำบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนในด้านพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ความจริงแล้วกรรมฐานที่เราปฏิบัติกันก็เป็นพุทธานุสติทั้งหมดเท่าที่ปฏิบัติมา คำว่าพุทธานุสติแปลว่านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าก็แปลพุทธานุสติ และวิธีปฏิบัติคำภาวนาในพุทธานุสติก็ไม่ได้มีแต่พุทโธอย่างเดียว ถ้าใช้คำภาวนาในอิติปิโสบทต้นทั้งหมด อย่าใช้ตรงไหนก็ได้เป็นพุทธานุสติหมด อย่างที่เขาภาวนาว่าสัมมาอรหังอย่างนี้ก็เป็นพุทธานุสติ
ในการนอนหลับคืนนี้ ข้าพเจ้าขอหลับด้วยสมาธิ ขอเจริญสติด้วยคำบริกรรมพุทโธ และคาถาเงินล้าน ด้วยความตั้งใจ มีสติตั้งมั่น จิตเป็นหนึ่ง ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่กระทำนี้ จงเป็นอานิสงส์ให้การเจริญสติมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีคุณพระศรีรัตนตรัย เทวดาทุกพระองค์ ที่ได้คุ้มครอง ปกปักรักษาให้ข้าพเจ้าในขณะที่หลับและในขณะที่ตื่น ให้มีความปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุข และประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ สาธุ เพื่อความเป็นสิริมงคล ในการเจริญสติก่อนหลับในคืนนี้ ท่านทั้งหลายจะได้รับฟังเสียงภาวนาพุทโธ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เพื่อเป็นพุทธานุสติเป็นเวลา 9 นาที ขอให้การหลับสมาธิในคืนนี้ จงเป็นมหาลาภและมหากุศลอันยิ่งใหญ่ด้วยเทอญ
พุทโธ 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 พุทโธ
คาถาเงินล้าน สวดโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ข้าพเจ้าขอเจริญสติด้วยการสวดคาถาเงินล้าน พร้อมกับการสวดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขออานิสงส์ของการสวดพระคาถานี้ดลบันดาลให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนาทุกประการ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัส สะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สัมปจิตฉามิอาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ โอมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม วิเตภาหุหติ อุนามาอุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะ มา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาบา หารือ สัมปจิตฉามิอาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ โอมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม วิเตภาหุหติ อุนามา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะ มา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาบาหารือ สัมปจิตฉามิอาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ โอมาจะมหาเทวะ อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม วิเตภาหุหติ อุนามา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราตาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะ อามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาบา มหาตุ สัมปจิตฉามิอาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาขาปรายันติ โอมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม วิเตภาหุหติ อุนามา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราตาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะ อามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาบามหาตุ สัมปจิตฉามิอาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาขาปรายันติ โอมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม วิเตภาหุหติ อุนามา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราตาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะ อามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาบามหาตุ สัมปจิตฉามิอาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาขาปรายันติ โอมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม วิเตภาหุหติ อุนามา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราตาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะ อามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาบา มหาลือ สัมปจิตฉามิอาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาขาปรายันติ โอมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม วิเตภาหุหติ พุนามา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราธาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะ อามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาบามหาลือ สัมปจิตฉามิอาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาขาปรายันติ โอมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม วิเตภาหุหติ พุนามา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราธาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะ อามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาบามหาลือ
บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเม ญาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข คำอธิษฐานอโหสิกรรม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญคำกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร กัมมโนกัฏฐาโน กัมมะปัจเจกพุทโธ พุทธังทั่วจักกวารัง ธัมมังทั่วจักกวาลัง สังฆังทั่วจักกวาลัง อโหสิกัมมัง ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้ว โปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ